เปิดทำไม ไม่ต้องเปิดหรอกลูก
อ่ะเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไปไหม
เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมลูก
ค่ะ
เห็นครับโอเค
ครับ
เดี๋ยวเราจะเรียนต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเรารู้เกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของเราเรารู้น้ำหนักรู้อะไรของเรานะคราวนี้เราจะมาดูที่ปัจจัยที่มันมีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเรานะครับเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะฟังครูพูดก่อนนิดนึงเดี๋ยวครูจะให้ถามนะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับนะมาดูอันแรกกันก็คือเขาเรียกว่าพันธุกรรมอันนี้อ่านว่าพันธุกรรม นะพันธุกรรมคืออะไรพันธุกรรมก็คือลักษณะการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน บรรพบุรุษสู่ลูกหลานก็อย่างเช่นนะ อาจจะเป็นอย่างเช่น ถ่ายทอดทางด้านสัดส่วนของร่างกายด้านความสูง ถ้าบรรพบุรุษเราสูงพอมาถึงรุ่นเราเราก็จะสูงตามบรรพบุรุษอย่างนี้หรือสีผิวอย่างนี้ นะถ้าเราผิวขาวบรรพบุรุษเราผิวขาวเขาก็จะถ่ายทอดพันธุกรรมมาต่อเราเราก็จะผิวขาวตามพ่อกับแม่เราด้วยนะหรือปู่ย่าตายายเราด้วยนะอันนี้คือลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับ
มันเหมือน แม่ก็ไม่ขึ้นเนี่ย
ทีนี้มนุษย์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะฝั่งฝรั่งก็จะเป็นพันธุกรรมอีกแบบหนึ่งฝั่งเอเชียฝั่งไทยเราก็จะเป็นพันธุกรรมอีกแบบหนึ่งซึ่ง
นั่น
ถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆนะครับนะ ต่อจากพันธุกรรมมาก็จะเป็น อากาศนะครับอันนี้มีผลต่อการเจริญเติบโตของเราเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย สิ่งมีชีวิตต้องการ อากาศในการดำรงชีวิตแล้วก็การเจริญเติบโตนะถ้าเราหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ นะหายใจได้รับอากาศบริสุทธิ์ก็จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ดี
ไม่สะดวกเลยอ่ะ
ถ้าเราหายใจเอาอากาศที่มันมีฝุ่นละอองมีมลพิษเยอะ
เปิดหนังสือลูกเปิดหนังสือ
เราคาดการณ์ได้เลยว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นไงจะเจ็บป่วยง่ายเพราะอะไรเพราะเราหายใจเอาเชื้อโรคเข้าไปนะฉะนั้น การที่เราไปอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้ดี โอเคนะครับ อันที่สองแล้วนะอันแรกคือพันธุกรรมอันที่สองคืออากาศต่อไปอันที่สามก็คือ น้ำ มีผลต่อการเจริญเติบโตเพราะว่าอะไรเพราะน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกายเรานะ ฉะนั้นเราควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยนะดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ นี่เห็นคุณครูวงกลมไว้ไหมตรงนี้
8 แก้ว
อย่างน้อยวันละ8แก้ว นะเพื่อให้อวัยวะต่างๆของเราทำงานได้ปกตินะให้เราเจริญเติบโตร่างกายแข็งแรงผิวพรรณสดใส วันไหนนักเรียนสังเกตได้วันไหนที่เราดื่มน้ำน้อยเนี่ยเวลาเราเข้าไปฉี่ในห้องน้ำสังเกตไหมฉี่เราจะสีเหลืองเหลืองเข้มๆเลย
เห็นละครับเห็นครับเห็นครับ
อัน นั้นแปลว่าเราดื่มน้ำน้อยแล้ววันนั้นสังเกตได้จากตรงนี้เลยถ้าวันไหนที่เราดื่มน้ำเพียงพอ เวลาเราเข้าไปฉี่ในห้องน้ำฉี่เราจะไม่เหลือง ฉี่เราจะใสๆแปลว่าวันนั้นโอเคเราดื่มน้ำร่างกายเรามีน้ำเพียงพอแต่ถ้าร่างกายเราขาดน้ำสังเกตได้ที่ฉี่เราเลยถ้าฉี่เราเหลืองเมื่อไหร่เราต้องไปดื่มน้ำให้เยอะๆนะ โอเคต่อไปปัจจัยต่อไปก็คืออาหารนะครับอันนี้สำคัญสุดเลยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะต้องใช้อาหารเพื่อไปสร้างความเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ
เห็น
อาหาร ที่สำคัญเขาเรียกว่าอาหารหลัก5หมู่ เรามาดูว่าอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้างเคยได้ยินชื่อไหมอาหารหลัก5หมู่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมมาดูอาหารหลัก5หมู่ในอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น5แบ่งออกเป็น5กลุ่มหรือ5หมู่ หมู่ที่ 1เราเรียกว่าหมู่โปรตีน
หนึ่ง เอ็ด โปรตีน
หมู่ที่1เขาเรียกว่าหมู่โปรตีนหมู่โปรตีนได้แก่อะไรบ้างนี่หมู่ที่1ตัวนี้ หมู่1
ผัก
มีอะไร
โปรตีนก็คือ ได้แก่เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
นม ไข
น่ ม
เมล็ดถั่ว
ไข่ ถั่ว
เนื้อสัตว์นมไข่เมล็ดถั่วตรงนี้ โปรตีนเนี่ยจะเป็นยังไง จะให้การเจริญเติบโตแก่ร่างกายแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหมายความว่าไงอย่างเช่นร่างกายเราเกิดอุบัติเหตุหรือได้รับอุบัติเหตุโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายก็คือให้มันกลับมา
เหมือนว่า
สมบูรณ์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับหมู่ที่1ก็คือเนื้อนมไข่ โปรตีนของเรานั่นเองส่วนหมู่ที่2นี่ทางนี้หมู่ที่2ได้แก่อ่านว่า
ในหัวข้อ
คาร์โบไฮเดรต
ไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตนะครับหมู่นี้นะจะเป็นหมู่ที่เกี่ยวกับพวกข้าวพวกแป้งพวกน้ำตาล มีข้าวมีแป้งมีน้ำตาลหมู่นี้จะเป็นหมู่ที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ถ้าเราไม่กินข้าวเราก็จะไม่มีแรงเพราะว่าหมู่ข้าวเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้พลังงาน สามารถให้เรามีกำลังในการใช้ชีวิต โอเคนะหมู่คาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าวได้แก่แป้งได้แก่น้ำตาลพวกขนมปังก็เหมือนกันก็อยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรตนะ หมู่นี้จะเป็นอาหารที่ให้พลังงาน ให้ร่างกายเรามีแรงมีพลังงานนะครับ ต่อไปหมู่ที่3หมู่ที่3อยู่ฝั่งนี้ หมู่ที่3ก็คือเกลือแร่ เกลือแร่นะจะอยู่ในพวกผักต่างๆนะผักต่างๆเนี่ย
โอ้ หล่อเลย หล่อมากเลยครับ
มะเขือเทศคะน้า
หล่อ ช่าง
นะแครอท มะเขือ
นะ
พวกนี้จะอยู่ใน หมู่ที่3หมู่ที่3จะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค
อืม
ทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยได้น้อยลงหมู่นี้
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าหมู่ที่3คือหมู่เกลือแร่หรือว่าหมู่พวกผักนั่นเอง
ขอบคุณมากครับเสียงดังมากเลยครับ
ผักต่างๆทุกอย่างรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยนะหมู่ที่3ส่วนหมู่ที่4หมู่ที่ 4ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่ที่เกี่ยวกับวิตามิน
สี่ วิตามิน วิตามิน
วิตามินก็ได้แก่พวกหมู่พวกผักพวกไม่พวกผักพวกผลไม้ต่างๆนะ ผลไม้ทุกอย่างเลยจัดอยู่ในหมู่ที่4นะ อันนี้ก็ช่วยต้านทานโรคเหมือนกันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะทำงานได้ปกติ
ครับ
หมู่ที่4ก็คือหมู่ผักผลไม้นะครับหมู่วิตามิน หมู่สุดท้ายคือหมู่ที่5ข้างล่างสุดเลยก็คือหมู่ไขมัน
น้ำ
ไขมันก็คือได้แก่พวกน้ำมันพืชน้ำมันจากสัตว์นะน้ำมันต่างๆหมู่นี้จะให้ความ
น้ำ
อบอุ่นแก่ร่างกายให้พลังงานและก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายสังเกตถ้าเราทานหมู่นี้เยอะๆนะไขมันเราก็จะเยอะ มันก็จะไปพอกตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้เราอ้วนได้ด้วยหมู่นี้นะเพราะว่ามีไขมันอยู่ในร่างกายเยอะ แต่ว่าถ้าคนอ้วนนี้สังเกตว่าเขาจะ ไม่ค่อยหนาว พวกคนอ้วนๆเพราะมีไขมันเยอะจะสร้างความอบอุ่นได้แก่ร่างกายได้ดี นะครับ โอเคนะทบทวนหมู่ที่ 1 โปรตีน
แล้วคนข่าวอะครับคุณครู
เนื้อนมไข่หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งน้ำตาล หมู่ที่3เกลือแร่
นี่ครับ
ผักต่างๆหมู่ที่4วิตามินผลไม้ต่างๆหมู่ที่5ไขมันก็คือพวกน้ำมันพืชน้ำมันอะไรต่างๆที่เรามาใช้ทอด โอเคนะ น้ำมันจากพืชน้ำมันจากสัตว์
นี่ครับ
ทั้งหมดเลย คราวนี้ เวลาเรารับประทานอาหารแต่ละมื้อเขาเน้นบอกว่าให้เราพยายามรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ อย่างเช่น เรารับประทาน ข้าวไข่เจียว นักเรียนคิดตามคุณครูนะ
ไข่เจียวครับไข่เจียวครับไข่เจียวครับ
มีข้าวจานหนึ่งมีไข่เจียวอยู่ข้างในนักเรียนคิดว่าเราได้อาหารกี่หมู่ในนี้ในข้าวไข่เจียวนี้ ลองคิดสิ
ห้าหมู่
ได้ครบ5หมู่ไหม
ได้ครบครับ
ครบไหมเอาลองดูอันแรกข้าวไข่เจียวในข้าวไข่เจียวมี1มีข้าวละข้าวเราได้หมู่ที่2มีอะไรอีก
สอง
มีไข่ไข่เราได้หมู่ที่
สา
1
ม
มีข้าวมีไข่แล้วก็มีอะไรอีกที่ใช้ทอดไข่ก็คือ น้ำมัน
น้ำ
น้ำมันอยู่หมู่ไหน หมู่ที่5หมดแล้วมี 3อย่างเอง
มัน
มีหมู่ที่2หมู่ที่1แล้วก็หมู่ที่5เราขาดหมู่อะไร หมู่ที่3ที่เป็น ผักกับหมู่ที่4ที่เป็นผลไม้ฉะนั้นถ้าเราอยากกินข้าวไข่เจียวให้ครบ5หมู่ เราจะต้อง ไข่เจียวเราจะต้องอาจจะใส่
ใส่ผัก
ถูกต้องอาจจะซอยหอมซอยหัวหอมใส่เข้าไป หรือ
แครอทมะเขือเทศ
สับแครอทใส่เข้าไปในไข่เจียวนี่เราก็จะได้ผักขึ้นมาแล้ว
ไข่เจียว
ส่วนผลไม้หมู่ที่4เราก็รับประทานที่หลังข้าวเราก็ได้ รับประทานเสร็จปุ๊บอาจจะมีแอปเปิลมาสัก1ลูก
แต่มันน่ะ
ครบ5หมู่พอดีเห็นไหม ข้าวไข่เจียวใส่ผักแล้วก็ตามด้วยแอปเปิล ครบ5หมู่พอดีนี่คือลักษณะของการกินอาหารที่ครบ5หมู่ ใน1มื้อ เข้าใจไหม
ใส่เบอร์รี่
หวังว่านักเรียนจะต้องคราวนี้นักเรียนเรารู้แล้วคราวนี้เราก็จะต้องไปพยายามแต่ละมื้อเราจะต้องพยายามกินให้ครบ5หมู่ให้ได้นะครับนะ
ไม่อร่อยตาย
โอเค
ได้ไหม
ตัวต่อไป ถัดจากอาหารก็จะเป็นการ
คาร์โบไฮเดรต
ออกกำลังกายการออกกำลังกายก็สำคัญนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่าในวัยของเราเนี่ยการเคลื่อนไหวจะทำให้เรา แข็งแรงขึ้นถ้าเรานั่งอยู่แต่กับที่เล่นแต่กับคอมเล่นแต่เกม ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยจะเกิดอะไรขึ้น ไม่นานเป็นง่อยแน่นอน ฉะนั้นเราจะต้องลุกไปออกกำลังกายบ้าง
อ่ะ เล่น
นะครับเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อระบบการทำงานของร่างกายเป็นยังไง ทำงานได้สมบูรณ์นะการออกกำลังกายก็อย่างเช่นถ้าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็คือการวิ่ง เล่นเกมหรือว่าการกายบริหารแต่ถ้าใช้อุปกรณ์ก็อย่างเช่นพวกฟุตบอล
อ๋อเล่นมาจากไหนอะครับคุณครู
ว่ายน้ำบาสเกตบอล ที่สำคัญเวลาออกกำลังกาย
ตอน
บอก
เขาบอกว่าเราจะต้องออก1ครั้งเนี่ยจะต้องออก
เราได้หัก
ประมาณ 20-60 นาที เพื่อที่เราจะได้เหงื่อไม่ใช่ว่าออกกำลังกายวิ่งแค่สัก2นาทีพอแล้วพักถือว่าออกกำลังกายไหมถือว่าเหมือนกันแต่ว่าไม่สมบูรณ์ไม่ได้ประโยชน์
กำลัง
ปิด
อะไรฉะนั้นเวลาออกกำลังกายจะต้องต่อเนื่องให้ได้สัก 20-60 นาที อันนี้สำคัญแล้วเราจะออกนะบ่อยแค่ไหนเขาบอกว่า 3-5 วันต่อสัปดาห์1สัปดาห์มี7วัน ควรจะลุกไปออกกำลังกายให้ได้ 3-5 วัน อาจจะออก3วันหรือ4วันก็ได้ใน1สัปดาห์นะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูสภาพภูมิอากาศนะฝนตกอย่างเงี้ยก็ไม่ควรไปออกกำลังกายหรือว่าต้องระมัดระวังไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บ นะครับนะ โอเค อันนี้คือลักษณะของการออกกำลังกาย
ผมเต็มขาเลยครับคุณครูออกกายอะครับ
อะไรนะ
แผลผมเต็มขาเลยครับคุณครูออกกายครับ
ต้องระมัดระวังอย่าให้เรา ถ้าเรามีแผลเนี่ยครั้งต่อไปเราอาจจะออกกำลังกายไม่ได้หรือถ้าบาดเจ็บหนักเนี่ยอาจจะถึงขั้นขาหักนี้ไม่เอานะครับต้องระมัดระวังการออกกำลังกายต้องระมัดระวังนะครับ ข้อต่อมาก็คือการ พักผ่อนอันนี้สำคัญ ในวัยของเราเนี่ยนอกจากเล่นนอกจากกินแล้ว นอนก็สำคัญการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับฉะนั้นอย่างน้อยนะในวัยเด็กของเราวัยเรียนของเราเนี่ยอย่างน้อยเขาบอกว่าต้องนอนหลับอย่างน้อยวันละ กี่ชั่วโมงเห็นคุณครูวงกลมไว้ไหม
8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงแปลว่าอะไร8 ชั่วโมงเราต้องนับจากไหนสมมติเราเข้านอน2
ถึงเช้าพอดีครับ
ทุ่ม8 ชั่วโมงเราเข้านอนตอน2
ฮะ
ทุ่มนอนไปจนถึง6 โมงเช้านี่คือถือว่าครบ8ชั่วโมงหรือใครเข้านอนตอน เดี๋ยว2 ทุ่มถึง
3 ทุ่มครับผม
เข้านอนตอน4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้านี่ถือว่าครบ
ผมแค่ 2 ทุ่มครับผมไม่ได้เข้านอน
8 ชั่วโมง ฉะนั้นลองคำนวณดูว่าใน1วันเรานอนครบ8ชั่วโมงหรือไม่
เลย 2 ทุ่มนะมันที่จ้า5 ทุ่ม
ถ้าเราไหนใครเข้านอนตอน4 ทุ่มบ้าง4 ทุ่ม
ที่ผมเข้านอนตอน5
ดึกนะ
ทุ่มครับ
4 ทุ่ม 5ทุ่มถือว่าดึกนะสำห
ผมเข้านอนตอน 2 ทุ่ม
ผมนอน5 ทุ่มกว่า
รับเด็กของเราเนี่ยฉะนั้นไม่ควรเกิน3ทุ่ม
นอนแค่ เอ้ย
คือมา
ป.3 ไม่ควรเกิน3
ไหนเนี่ย
ทุ่ม4 ทุ่มก็ได้เอาอนุโลมเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอม แต่ว่าไม่ควรเกิน 3 ทุ่ม
3 ถึง 5เอ้ย3 ถึง 4 ทุ่มครับ
ถ้าเรานอน3 ทุ่ม เราไปตื่นตอน
ซื้อไม่ได้เครื่องแล้ว
6 โมงเช้าเราจะได้เวลานอนเท่าไหร่3 ทุ่มไปตื่น6 โมงเช้าก็จะได้6 7 8 9ได้9ชั่วโมง ถ้านอน4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าเราก็จะได้8ชั่วโมง พอดีเลยนะนอนประมาณ4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าได้8ชั่วโมง นะ
ชั่วโมง
อันนี้คือลักษณะของการนอนหลับพักผ่อนนะครับหรืออาจจะทำกิจกรรมเวลาว่างก็ได้นะไม่ใช่เล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาไม่เอาอาจจะไปรดน้ำต้นไม้ไปช่วยพ่อแม่ล้างจานไปช่วยกวาดบ้านไปรดน้ำต้นไม้ไปล้างรถช่วยพ่อ
โอ้
อันนี้คือทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเหมือนกันนะ ไปปั่นจักรยานเล่นตอนเย็นๆก็ได้ออกกำลังกายได้ด้วยถือว่าเป็นการพักผ่อนไปด้วย
บอกว่า
ไม่ตอบ
คราวนี้ นี่พูดไปแล้วคราวนี้มาดูที่ตัวนี้นะ การปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะและการเจริญเติบโตตามวัย เราจะมาสรุปกันว่าที่เราเรียนมาเมื่อกี้เนี่ย นะเราจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้เรามีการเจริญเติบโตที่ดี ข้อหนึ่งเขาบอกว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่อันนี้สำคัญดื่มน้ำวันละ8แก้ว อันนี้เกี่ยวกับพวกอาหาร โอเคไหม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่ ดื่มน้ำวันละ8แก้ว สรุปแล้วนะ อันที่
โอเคครับ
2 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย วันละ8 ชั่วโม
8 ชั่วโมง
ง
8
ชั่วโมง
ชั่วโม
อันนี้เราสรุปแล้วนะอันที่3ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครั้งละ 20-60 นาทีใน1ครั้ง โอเค ต่อไปอันที่4อันสุดท้ายแล้ว ทำให้จิตใจแจ่มใสผ่อนคลาย ไม่เครียด ไม่น่ามึงไม่น่าบูดไม่โกรธใครง่ายนะพ่อแม่ใช้ทำอะไรทำเต็มใจยิ้มตลอดเวลานี่ทำให้จิตใจแจ่มใสเขาเรียกทำให้จิตใจแจ่มใส
เยอะเวลา
ช่วยปลูกต้นไม้อ่านหนังสือหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ
ทำหน้า
โอเค
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตอนนี้
ทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลายในเวลาว่างนั่นเอง โอเคคราวนี้ งานของเราในวันนี้
แต่เวลาว่างผมไม่ของเล่นละ
งานของเราในวันนี้ใบงานที่2แล้วใบงานที่1ส่งครบหรือยังใบงานที่1
ผมส่งครบเรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
วันนี้เราจะมีการบ้านคือใบงานที่2มีทั้งหมด2ข้อเหมือนเดิมใบงานที่1ก็2ข้อใบงานที่2ก็2ข้อ ข้อ1ก็บอกว่า
โอเคครับ
ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตจำได้ไหมเมื่อกี้เรียนมีอะไรบ้างปัจจัย1ให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ปัจจัยที่มีผล1นี่1คือ
เออ
นี่เห็นยัง
ตาม
พันธุกรรม2อากาศ3น้ำ
น้ำอาหาร
4 อาหาร
ให้เขียน
5 การออกกำลังกาย
พันธุกรรม
6การพักผ่อน นี่ไงครบ6แล้วนี่6มี6ข้อ
ไม่เห็นเลยค่ะ
หนูไม่เห็นเลย ดูไม่ทันเหรอลูกหรือว่าไง เดี๋ยวคุณครูแปะสไลด์ที่ครูสอนเมื่อกี้ให้นะไม่เป็นไรคราวนี้ข้อ2การปฏิบัติตนเพื่อให้มีลักษณะและการเจริญเติบโตตามวัยมีทั้งหมด4ข้อเมื่อกี้สรุปให้แล้ว
มัน เห็น
ข้อ1จำได้ไหมข้อ1รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มน้ำวันละ8แก้ว ข้อ2คืออะไร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ8ชั่วโมง ข้อ3 ข้อ3ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ใช่ไหม
อย่าง
ข้อ4ทำจิตใจให้แจ่มใสนี่มี4ข้อเอง โอเคไหมนี่คือการบ้านของเรา เดี๋ยวคุณครูจะแปะไอ้พวกนี้ ไว้ในไลน์นักเรียนดูในไลน์ได้นะ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้เราทำงานได้ครับ
โอเค
อ้าวใครสงสัยตรงไหนใครอยากถามตรงไหน ถามได้เลย
ไม่สงสัย